กางเกงขาสั้นผ้าวูลเวฟใส่สบายมาแล้วจ้าตัวนี้จะเป็นในตัวแบบเอวเรียบนะคะจะมีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เลยจ้า ลูกค้าจ๋านะคะลูกค้าจ๋าจะมีแบบว่ายันไซส์ใหญ่ให้กับคุณแม่เลยราคาหลักสิบหยิบง่ายลูกค้าใหม่นะคะได้สิทธิ์แรกซื้อไปเลยในราคาสิบแปดบาทเท่านั้นจ้าใครเข้ามาแล้วนะคะกดรับสิทธิ์รับโปรด้วยกันนะคะที่ลูกค้านะคะกดพิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมากดพิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมาลูกค้าจ๋าเอาไปเลยในราคาสิบแปดบาทเท่านั้นจ้าใครจะกดรีบกดใครจะสั่งรีบสั่งได้เลยวันนี้นะคะจะโปรพิเศษให้เลยค่ะมีตั้งแต่ไซส์ L ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกยัน L สี่สิบเลยนะคะแม่ สะโพกมีสูงสุดเลยยันห้าสิบสอง ห้าสิบสามเลยนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นในตัวงานผ้ามูลเวฟใส่สบายค่ะไม่ร้อนไม่คันใส่อยู่บ้านใส่นอนใส่เที่ยวใส่เดินห้างใส่ไปขึ้นเขาลงห้วยใส่ไปได้หมดเลยค่ะลูกค้าหนูบอกเลยว่าผ้าใส่สบายสีสันสวยสดใสมีหลายสีมีเป็นสิบสิบสีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกกันเลยจะมีทั้งตัวสีดำสีกรมสีน้ำตาลสีครีมสีชมพูสีฟ้าสีแดงสีม่วงสีขาวสีเขียวสีอิฐและตัวสีเทามีตั้งแต่ไซส์ L ยัน สอง เอ็กซ์ แอล นะแม่นะหนูบอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาแบบสุดๆไปเลยลูกค้าจ๋าจะใส่นะคะไปเดินห้างใส่ไปเที่ยวกับแฟนนะคะลูกค้าจ๋าจะใส่ไปร้านกาแฟสีสันสวยสดใสผ้ามูลเวฟใส่สบายนะเอวนะคะลูกค้าจ๋าจะมีตั้งแต่เอวไซส์เล็กถึงเอวไซส์ใหญ่เลย เป็นงานเอวเรียบลูกค้าจ๋าใส่และดูผอมตัวนี้นะคะหนูบอกเลยว่าเก็บพุงใครมีปัญหาในเรื่องพุงหมาน้อยใส่อะไรก็รู้สึกไม่ไม่มั่นใจเลยลูกค้าจ๋าลองเปิดใจนะคะกางเกงขาสั้นตัวนี้และราคาหลักสิบอะแม่นะราคาหลักสิบหยิบง่ายสามารถใส่ได้เลยยันร้อยยี่สิบกิโลนะลูกค้าอ่าสามารถใส่ได้เลยยันร้อยยี่สิบกิโลค่ะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะสาวไซส์เล็กสาวไซส์ใหญ่เรามีไซส์หมดเลยในตะกร้าราคาเริ่มต้นที่สิบแปดบาทเท่านั้นค่ะ ราคาเริ่มต้นที่สิบแปดบาทเท่านั้นค่ะเอาอะไรมาไม่คุ้มเอาอะไรมาไม่คุ้มค่ะคุณลูกค้าจ๋าสินค้าดีราคาพิเศษแบบนี้ต้องในไลฟ์สดอย่างเดียวเท่านั้นค่ะลงไลฟ์ปุ๊บขออนุญาตตัดสิทธิ์ตัดโปรเลยทันทีนะจ๊ะแม่จ๋าลงไลฟ์ปุ๊บนะคะขออนุญาตตัดสิทธิ์ตัดโปรเลยทันทีใครทันได้ทันใครจิ้มได้จิ้มใครกดได้กด เอาไปเลยค่ะสิบแปดบาทค่ะสิบแปดบาทจะกดรีบกดจะสั่งรีบสั่งจะซื้อรีบซื้อจะดูรีบดูได้เลยวันนี้วันเดียวเท่านั้นวันนี้วันเดียวเท่านั้นจ้ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าหนูบอกเลยว่ามาแรงแซงทางโค้งโค้งสุดท้ายลูกค้าซื้อไปเลยค่ะห้าตัวสิบตัวคุณแม่ซื้อไปขายต่อก็ได้กำไรแบบคุ้มๆซื้อไปขายต่อก็ได้กำไรแบบคุ้มๆลูกค้าจ๋าเอาไปเลยในราคาตัวละสิบแปดบาทเท่านั้นลูกค้าเอาไปขายต่อได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวละเก้าสิบตัวละร้อยมีคนซื้ออย่างแน่นอนยิ่งบอกเลยนะว่าไซส์ใหญ่ค่อนข้างราคาสูงแล้วค่อนข้างราคาแรงมากๆวันนี้คุณพี่เอาไปเลยในราคานะคะลูกค้าจ๋าสิบแปดบาทค่ะสิบแปดบาทใครทันได้ทันใครจิ้มได้จิ้มใครกดได้กดใครซื้อได้ซื้อโปรนี้โปรเดียวเท่านั้นค่ะวันนี้วันเดียวเท่านั้นลงไลฟ์ปุ๊บขออนุญาตตัดสิทธิ์ตัดโปรเลยทันทีลงไลฟ์ปุ๊บขออนุญาตตัดสิทธิ์ตัดโปรเลยทันทีนะคะลูกค้าจ๋านะคะลูกค้าจ๋าพี่อะไรนะพี่อ้อพี่อ้อบอกว่าสั่งแล้วห้าตัวเลยกับขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณพี่ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสั่งไปเถอะแม่หนูบอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาแบบสุดๆไปเลยหนูบอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาแบบสุดๆไปเลยนะลูกค้าจ๋าวันนี้วันเดียวเท่านั้นจ้ะลูกค้าจ๋ากับโปรโมชั่นราคาสิทธิพิเศษมากมายหลากหลายและละการให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันโปรโมชั่นราคาสิทธิพิเศษมากมายให้กับคุณลูกค้าได้เลือกกันนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าจิ้มค่ะกดค่ะดูค่ะเลือกค่ะคุณแม่จ๋านะคะก่อนที่หนูจะลงไลฟ์สดลงไลฟ์สดหนูตัดสิทธิ์ตัดโปรเลยทันทีลงไลฟ์สดหนูตัดสิทธิ์ตัดโปรเลยทันทีลูกค้าจ๋าสินค้าดีมีคุณภาพราคาพิเศษแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนอกจากที่นี่ใครจะสั่งสั่งค่ะใครจะซื้อซื้อค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าส่งด่วนส่งไวส่งเร็วทันใจอย่างแน่นอนสินค้ามีพร้อมส่งนะคะลูกค้าจ๋าสีจะมีให้ลูกค้าเลือกกันไปเลยเป็นสิบสิบสีคุณแม่ลูกค้าจ๋าจิ้มค่ะเลือกค่ะดูค่ะซื้อค่ะ กดไปได้เลยวันนี้นะคะจัดโปรพิเศษในราคาหลักสิบหยิบง่ายให้ไปเลยจ้า